안녕하세요
อันยัง
อัน 안녕 안녕
อันยังอันยัง
<coughs> ว้าว
อยากโดนย่องจังเลยอ่ะ
เป็นแคนาเดียนนะ สีม่วงเป็นแคนาเดียนนะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โห
จะมาบอกว่าเก็บเงินนะหน้างานแต่ถ้าหล่อมากก็ให้ฟรีแค่นี้แหละ
บ้าโหดจัด <coughs> โหดเกิน
โดนลุม
สีส้มเลยสีส้มเลย สีส้มเลยสีส้มเลย
อะไรนะขอ
สีส้มสีส้มเลยสีส้มเลย
ขออีกรอบนึงอะไรนะ
บอกว่าเก็บเงินหน้างานแต่ถ้าหล่อมากก็ให้ฟรี
นี่
โอเค
10,000เลย
มาบอก
ให้10,000 10,000ว่าไงสนใจไหม
ขอ100,000ได้ไหม
โอ้โห แสนทรมานป่ะ
ตอนเนี้ย
100,000ขอ100,000
ฮะเอาไป200,000เลยแสนทรมานกับแสนลำบาก
ไปดีกว่า
อยากได้แสนแสบ
บวกตัวเองด้วยเป็นโดโด้
อุ้ย
บอกเลย
แสนแสบเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีสองตัว
แปลว่าโดน
มีสองตัว
แปลว่าโดนแมลงนะเนี่ย
โหวตไปได้ไม่เป็นไร
เราเป็นวิศวกรนะทุกคนเนี่ยได้ดูสมุนกันหรอ
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับ
สาบานต่อหน้าไฟเลยถ้าไม่ใช่ก็ขอให้
โอ้ต่อหน้าไฟเลยนะ อ้าวเฮ้ย
มีแต่คนเชื่อคุณทั้งนั้นเลยเนี่ยว่าคุณเป็นวิศวกรเนี่ย
เฮ้ย คุณไอซ์ครับเป็นโดโด้เปล่า
ไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมตกน้ำอ่ะ
โอ้โหดีนะเขาไม่ใช่โดโด้อะเกือบบันไลแล้ว จะเอ๋ ทำ quest กัน ไปทำ quest เร็ว เอาเลยนะเอาเลยนะหวัดดี ไปต่อไปต่อ <coughs> ช่วยกันผูไปกัน
เราเจอศพสาลี่เราอยู่ในห้องสั่นกระดิ่งอะตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็แบบสีแดงเดินไปเดินมาแล้วสีแดงก็อยู่ด้วยกัน สีแดงฆ่าเขาทำไมอะ
ไม่ใช่สีแดงมันมีอีกคนนึงที่เพิ่งวิ่งออกมาจากห้องกระดิ่งอะ
สีแดงไหน
ใครอะก็มีอยู่แค่นั้นนี่
จำไม่ได้แต่ว่ามันมีคนนึงวิ่งออกมาแล้วเราก็ไปสีแดง
ใช่เขาอยู่ตอนนานมากเลยตอนนั้นอะ
เรายืนตดข้างสีแดง แล้วก็มีคนวิ่งออก
ใช่ก็เราอยู่ในห้องสั่นกระดิ่งแล้วอยู่ๆสาลี่ก็ตาย
อืม
แต่ในห้องมันมีคนอยู่ก่อนไม่ใช่หรอ
คุณพูให้กันล่ะ
อ่ะก็ผมอยู่หน้าห้องกันสองคนก็ต้องพูดไปกันดิ
ก็ใช่ไงก็คุณอยู่หน้าห้องก็คุณลงมาจากในห้องสั่นกระดิ่งแล้วก็ลงไปข้างล่างไง
เป็ด
ผมอยู่กันสี่คนนะครับบน
ไม่แต่ก่อน
เพราะว่าเราเพิ่งวิ่งขึ้นมา
แต่เราอะยัง
แต่ก่อนนะ
เพราะว่าเรากินขนมอยู่
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีคนขึ้นไปในห้องสั่นกระดิ่งแล้วก็เจอคุณสาลีที่ยังไม่ตายนี่ผมก็อยู่ด้วย แล้วผมก็เดินลงมาทีหลังอ่ะแล้วก็มีคุณเข้าไป report อยู่คนเดียว
ใช่ไงก็เราก็เดินลงมาเอาศพ
เมื่อกี้ใครไปกับผมในห้องกระดิ่งอ่ะ
ไม่ตอนแรกเรา
จะหมดเวลาแล้วนะ
สีแดงสีแดง
เราไม่รู้อ่ะ
ทำ quest เปิด
เอาใครเอาใคร
ปิดประตูอ่ะ
ก็คุณอยู่ตรงนั้นน่ะก็เรายืนนิ่งๆอ่ะแล้วเราดูว่าอ๋ออยู่ๆสาลี่ก็ตายก็มีคุณเดินขึ้นเดินลงอยู่คนเดียว ให้เป็ดปะเนี่ย
อะไรวะงง
แบบเรายืนนิ่งๆอ่ะเพราะว่าเรากินขนมอยู่เรายังไม่เดินแล้วก็เห็นสาลี่อ่ะเดินเดินวนๆแล้วก็สีแดงก็เดินขึ้นเดินลงแล้วทีนี้ก็อยู่ๆเราพอเราขยับตัวเราก็เห็นศพสาลี่
อ๋อเออ
เนี่ยแล้วทีนี้คุณก็เนี่ยเราเดินลงมาจากห้องสั่นกระดิ่งลงตรงเนี้ยปุ๊บเราก็เห็นคุณสองคน
เราเดินมาจากห้องเก็บของเพราะว่าเราไปยืนเฝ้าสีแดงเข้มทำ quest ล็อกประตูอยู่
ไม่มีใครขึ้นไปเลยนะเราเห็นแค่สาลี่แล้วก็เรา
เฮ้ยเสียงระเบิด เฮ้ยเดี๋ยวเราไป
ปิดประตูปิดประตู
มันมีระเบิดมันมีระเบิดตรงในนั้นอะ
คือมันยืนกันอยู่หลายคนเกือบ
ไม่รู้ว่ายืนอยู่กันห้าหกหนอนเนี่ยเคลียร์กันเอาเอง
เราได้10 วิ
จากที่ผมสังเกตนะคุณโบ๊ทออกไปจากกลุ่มคนแรกเลยเพราะว่าเขาอาจจะรู้
เราได้14 วิ
ระเบิดอยู่ที่ใครอะครับตอนนี้
อยู่ที่เหมียวอะ
โอ้โห
ไม่ใครได้หมายแรก
ใครได้
ไม่รู้ว่าใครได้มาแรกแต่ว่าเรายูก็โยนมาให้เราได้14แล้วเราก็โยนไปให้ใครไม่รู้
15 วิ
ให้14มันเป็นไปไม่ได้เนาะคุณมันต้องรอ3 วิ
มัน cooldown มัน3 วินะ
อืม
น่าจะไม้แรกว่าน่าจะไม้แรก
เราได้10 วิอ่ะตอนนี้อยู่กับเรา
ตกลง10หรือ14
เออตกลงกี่วิแน่งงแล้ว
10อยู่กับเราตอนเนี้ย10 วิเราได้มา
แล้วใครได้14
คุณอาชา
อ๋อคือได้14แต่ตอนนี้เหลือ10แล้วใช่ไหม
10ที่เรา
ได้14แล้วเรา
น่าจะอาชาได้คนแรกเดี๋ยวได้คนสอง
อาชาได้คนแรกแล้วโยนให้เหมียว
อืม
เออน่าจะใช่
อ๋อโอเค
ตอนนี้อยู่กับเหมียวใช่ไหม
แล้วเคยเมื่อกี้ตกลงใครผิด
วิ่งหนีเหมียวให้ทัน
<laughs> คุณเหมียวคุณต้องพีชีพนะคุณเหมียวรู้เปล่า
คุณเบนเขา
เหมียวโยนได้กูเถอะกูขอร้องล่ะ
แล้วใครบนผมอีกแล้วในสองคนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะเรากด skip
มาโหวตเหมียวทำไมอ่ะ
คุณเหมียว
เพื่อที่จะไม่ได้โดนระเบิด
คุณเป็นคนดีมากเลยนะคุณเหมียว อุ้ย เอาเลยนะไป เฮ้ยรวมทีมรวมทีม เอาแบบโชว์ๆเลยนะ
เป็นระเบิดอะดิ
เอาเหรอ เดี๋ยวผมเปิดให้ เดี๋ยวผมเปิดให้ ช่วยพูฟให้ผมทีนะ ถ้าเดี๋ยวผมเปิดให้มา เขารวม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมเอาระเบิดให้คุณแล้ว รีบรีบ
ให้ผมเหรอ
เออ
นี่ อุ้ย ระวังระวัง
ที่คุณบอกว่าให้ผมเอาให้ไง
อ๋อยังอยู่อ๋อที่เอ้ยเอ้ยเอ้ย แปลก
สุดยอดเลยเพื่อน เหมือนนายคำนวณมาเลยอะ
สวย
มือระเบิดโคตรโหดอะ
ทำได้เรา
เจอคนพอดี
เออ ขอโทษนะ ใครเป็นผู้โชคร้ายเมื่อกี้
เราเองน้องอาชัยเป็นคนตาย
ตู้มพอดีเลย
แหม่ มันจังหอมฉุย พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ